ลี่คัพเค้กนะ
เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนตักเยลลี่เลยเจเด้เทเลยนะ อันนี้คอควายโนไข่ดาวเลย
มีแค่นี้เหรอ 5 บาท
กินขนมช็อกโกแลตช้อนและก็เยลลี่ Galaxy ช็อกโกแลตช้อนนี่ จริงๆมี 2 อันนะ แต่ว่าพี่กินไปแล้วอันนึงเลยเหลือแค่อันเดียว และนี่ก็คือ Galaxy Crunchy Gummy เทเลยนะ และนี่ก็คือช้อนช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนตักเยลลี่เลยเจเดมนี่ เดี๋ยวกินเยลลี่กันนะ มัน crunchy มากเลยอะรอบนี้เราจะกินพร้อมช้อนไปเลย <laughs> อร่อย ช็อกโกแลตแน่นๆเป็นหมูดาวเหมือน Galaxy ไหมเนี่ย มีความเปรี้ยวนิดๆอะ
ตอนนี้พี่อยู่ในร้านแม่ มีอะไรน่ากินบ้าง ใครอยากให้พี่กินขนมในร้านแม่ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าอยากให้พี่กินอะไร
กด 1 กินของเผ็ดนี่ เถ้าแก่เนี้ยบิ๊กสติ๊กอันนี้เลยไหมล่ะ กด 2 กินขนมเด็กน้อย นี่โอวันติน
แต่ถ้าอยากได้อะไรเย็นๆ
กดเลข 3 มาเลยจ้า กับไอติมในร้านแม่ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีไอติมอะไรมาใหม่นะเพื่อนๆ
แต่ระหว่างที่รอคอมเมนต์ เรามากิน
ปีปีเปอร์ปะปีปีเปอร์ ปีโป้สีส้มแช่เย็นฟิตฟิตจ้าดีดูโอ้ น่ากินปะละ orange
เย็นฟัน สดชื่นมากเลยอ่ะ อร่อย
เยลลี่ญี่ปุ่นแล้วก็เยลลี่เกาหลี แต่ว่าเป็นแบรนด์ของไทยนะ อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ซูชิ ส่วนอันนี้คือ Korean BBQ Korean BBQ
ข้างในมีอีก 4 อย่างนะ ไข่ดาว กุ้ง ผัก แล้วก็น่าจะเป็นเนื้อนะ มาดูเยลลี่ซูชิกันบ้าง
เฮ้ยเยลลี่ซูชิก็น่ากิน ได้มา 6 ชิ้นจิ๋วนะ ระหว่างเยลลี่ญี่ปุ่นกับเยลลี่เกาหลี เพื่อนๆเลือกอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ทีเท่ด้วยนะ นี่ซูชิ เยลลี่หนึบหนับมาก Korean BBQ กันต่อจ้าเริ่มที่ไข่ดาวเลย นุ่มมาก จุ้ง นี่คือจุ้ง กุ้งนั่นเอง
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะ กินผักสักหน่อยนึง หนึบหนับมาก
ใครชอบอันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ดีเท่ด้วยนะ
หนึบหนับมาก
ดูดิมันเหมือนแผ่นเจลลี่เลยอ่ะเฮ้ยดึงมากกินตามอีโมจิให้ขนมดังโง่ซื้อมาจากในเซเว่น ดูเลยเจ๊ อุ้ยอันนี้เหมือนเจลลี่เลยอะมันคือดังโง่ซอสมิตาราชิ ดูดิมันเหมือนแผ่นเจลลี่เลยอะเฮ้ยดึงมากเอ้ย และนี่ก็คือดังโง่นะมี3สีชมพูขาวและก็สีเขียว ว้าวอร่อย มันคือแป้งข้าวเจ้านะ ว้าวอันนี้เป็นไม้จิ้มนะ ระวังด้วยเวลาเอาเข้าปาก อร่อยพี่ว่าดังโงะอันเนี้ยเขาปรับรสชาติมาให้เหมาะกับคนไทยนะเอ้ยชอบอะอร่อยอันเนี้ย
นี่คือเยลลี่ภาษาไทยก็เอ่ยกอไก่ขอไข่อยู่ในกางเกงคอควายตรงเตงเฮ้ยมันแปลกๆปะ
เลิกท่องก่อนเรามากิน
เยลลี่ภาษาไทยนะเพื่อนๆมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงได้มาเยอะนะเนี่ยนี่ดอเด็กหรือคอควายอะสระอาได้ดอเด็กมาอีกแล้วอันนี้คอควายอันนี้พอพานนะแต่ก็เหมือนตัว W เฮ้ยหรือว่าตัว M ลองผสมกันนะก็จะเป็นพอพานสระอาดอเด็กอ่านว่าพาดนะถ้าเอาพอพานออกเอาคอควายใส่เข้าไปก็จะเป็นคำว่าคาดอันนี้น่าจะเป็นกอไก่ถ้าเราใส่ดอเด็กสระอากอไก่ <laughs> อ่านว่าเดี๋ยวเรามากินสีเหลืองกันก่อนละกันเนาะ
อย่าลืมนะ
อันนี้น่าจะเป็นขอไข่นะหรือไม่ก็สระอูนะเพื่อนๆกินสีแดงสีฟ้า เยลลี่หนึบหนับมาก
ทุกคนครับผมอยู่ในสวนต้นไม้ของแม่และจะบอกเลยว่าที่นี่มีหนอนขึ้นต้นไม้นี่มันอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม นี่หนอนอะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ก็มี ว้าตรงนี้เป็นแมลงเพื่อนๆ
แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะเพราะเดี๋ยวผมจะช่วยกำจัดหนอน เป็นคนกินหนอนนะ
จับหนอนโอ้ทุกคนจับหนอนแล้วนะ
เฮ้ย ได้หนอนมาแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากินหนอนกัน
จริงๆมันคือ Bark Gummy นะครับเป็นวุ้นสำเร็จรูปเจลาตินสอดไส้แยมกลิ่นผลไม้รวมนะเพื่อนๆ
ดูดิมันเหมือนมากอะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะดูนะ นี่ ว้าวออกมาแล้วหนอน ว้าว ดูดิ
โอ้แต่ว่ากลิ่นหอมมากเลยนะ
นี่คือหนอน คนกินหนอน หนอนช่วยด้วยหนอนขึ้นต้นไม้ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากินหนอนกันเลย
กลิ่นหอมมาก
หนึบหนับมากเพื่อนๆ
น่าเอาไปทำหนอนทอด
สีฟ้ากับสีเหลืองเป็นแฟนกัน มากินเยลลี่ขนมสีชมพูกันครับเพื่อนๆ อันแรกนะครับก็จะเป็นยูปี้คัพเค้กและอันนี้คือไอศครีม gummy แน่นอนว่าแกะมาแล้ว เดี๋ยวเราดูไอศครีมกันก่อนเลย นี่คือข้างในนะ เป็นไอติมแท่ง
ลองแหละ อันนี้น่าจะโยเกิร์ตนะ
อีกหนึ่งอันคือเยลลี่คัพเค้กนะเพื่อนๆ มีสีชมพู สีฟ้านะครับ แล้วก็สีเหลือง นี่ yellow
ใช่ยีราฟปะ
สีฟ้า
น่าจะเป็นรูปช้างไหมตามแบบรูปในห่อนะ
และสีชมพูเป็นรูปลิงนะ
ชอบคัพเค้กสีไหนลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยสีชมพู สีฟ้ากับสีเหลืองเป็นแฟนกัน เยลลี่หนึบหนับมาก ส่วนเยลลี่ไอติมหลักๆพี่ได้มา2สีนะครับเพื่อนๆก็จะออกสีขาวๆนิดนึงแล้วก็ออกสีเหลืองจริงๆพี่ได้สีม่วงมา1อันนะแต่ว่ากินไปแล้วสีเหลือง สีขาว มันก็อร่อยหนึบหนับหนึบหนับ
เป็นแบบบักเทปนะบักเทปนี่จ้ะอีกหนึ่งตัวนะเป็นแมลงเซเว่นนะเพื่อนๆราคา19 บาทนะอันนี้ ได้มาแล้วเราไปรีวิวกันซึ่งอันนี้ก็คือ gummy bug tape นะ bug ที่แปลว่าแมลงและนี่มันเป็นแบบลักษณะเทปนะแมลงติดอยู่บนเทป <laughs> ราคา19 บาทนะอันนี้ซื้อมาจากที่เซเว่น เรามาดูกันเลย นี่มันเป็นแบบบักเทปนะบักเทปนี่ มีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5มี5แมลงเลยนะมีเต่าทองนะมีแมงมุมส่วนไอ้ตัวสีแดงๆคือแมลงอะไรอ่ะใครรู้จักบ้างคอมเมนต์มาหน่อยดิโอ้โหกลิ่นหอมมากอันนี้ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เยลลี่หนึบหนับมากเพื่อนๆค่อยๆกินนะไม่ต้องกินคำใหญ่แบบพี่เดี๋ยวติดคอกลิ่นหอมผลไม้มากมีใครชอบกินแมลงทอดบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้
พี่ครับช่วยรีวิวไอติมเฮ้ยไอติมบอกเลยว่ารอบนี้มีไอติมมาใหม่และนี่ก็คือไอติมที่มาใหม่นะเพื่อนๆเป็นไมโล นี่เลยเข้มข้นเดี๋ยวเราไปกินไอติมไมโลกันแต่ลองดูคร่าวๆก่อนนะมีไอติมหลายอย่างมาจ้ะเรามากินไอติมไมโลกันเข้มข้น ละลายไวเหมือนกันนะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ได้ไอติมสักแท่งก็ชื่นใจ อยากให้รีวิวไอติมอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ เพื่อนๆเอาสลามไปทำอะไรได้อีกจับแล้วมันดึงๆอะสวัสดีเดือนเมษายนเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาอัปเดตขนมในร้านแม่กันตรงชั้นนี้ก็จะมีพวกขนมยุค 90 นะเพื่อนๆส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นพวกขนมถุงนะตรงนี้ก็จะเป็นโซนไอศกรีมจะเห็นว่าเฮ้ยมีบางอันโอ้โหอันนี้ขายดีมากเหลืออันเดียวเพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะไอติมก็เลยขายดีแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มากินไอติมจะมาเล่นของเล่นนี่มันเหลืออันเดียวขายดีมากของเล่นสลามของเล่นตรงนี้นี่ก็ใกล้หมดแล้วนะมีรถแมคโครสีชมพูด้วยและเดี๋ยวเราก็จะเลือกขนมยุค 90 ไปรีวิวอีกสักอย่างหนึ่งแต่ก่อนอื่นอยากให้รีวิวอะไรในร้านแม่เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะและเราจะกินอันนี้นี่เลยมันคือขนมคอเป็ดนะมีใครรู้จักบ้างและในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวสลามกับขนมคอเป็ด กลับมารีวิวในห้องนะเพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนมากได้มา2อย่างจ้ะสลามสีเขียวนะอันละ5 บาทมีใครชอบเล่นสลามบ้างแต่เดี๋ยวเราจะมากินขนมกันก่อนนะอันนี้เป็นขนมยุค 90 คอเป็ดเม้งทึ่งเอาเลยเราไม่ได้กินขนมยุค 90 แบบนานแล้วดูจับแล้วมันดึงๆอะให้ feel เหมือนเยลลี่เลยอะ นุ่มมาก มีงาด้วยเห็นไหม มาเล่นสลามกัน ใครที่เล่นของเล่นก่อนแล้วเวลาจะไปกินอย่าลืมล้างมือด้วยนะ
เปิดยังไง
คนนี่สลามสีเขียว มีแค่นี้เหรอ 5 บาท เพื่อนๆว่ามันคุ้มไหมอ่ะ เป็นไงยังเยอะช่วยคอมเมนต์มาบอกได้ไหมว่าเพื่อนๆเอาสลามไปทำอะไร หรือว่าไปเล่นแบบไหนนอกจากแบบบีบๆนะ เพื่อนๆเอาสลามไปทำอะไรได้อีกก็คอมเมนต์มาบอกพี่ TTEH ด้วยนะ